พี่น้องตำบักถั่ว ปี้งปลาเข็งได้มื้อนี้ สิปี้งปลาเข็ง ปี้งปลาเข็งตำบักถั่ว <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน เดี๋ยวข่อยสิตำบักถั่วก่อน ใส่ซ้ำนี่ละบักพริกใส่หลายมันสิเผ็ดซ้ำนี่สิกินได้บ่นี่
ป้าบอกไปไม่ล่ะว่าบอก
ฮะ
บอกน้องแม่น้องแม่ก็ว่าสิบอกบอกตั้งบอกบอกตั้งก็ว่าโอ๊ย อะไรน้องแม่เขาว่า
เออนิ่งกันอยู่หันบ่ได้กินดอก
ฮะอะไรนะ
แล้วแล้วตำบักถั่ว กินข้าวกันเด้อ โอ๊ยแมงวัน
น่ะ มันมันว่าอยู่แล้วนะ
แมงวันหลายแฮงแหม
ร้านยังมันลงอยู่
อื้อ อิหยังดอกแม่แม่
อ๋อแล้วจะสั่งหาหน้าขึ้นจะตก
ตำบักถั่วปิ้งปลา
คือ
มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำข่อยเด้อบัดนี้
กินทุกอย่างนะ
มื้อนี้กินผู้เดียวยายแล้วอิ่มแล้ว
ว่าจะสิ ว่าจะเลยกับพ่อยังโอ้ยใช่หรอ
โอ้ย ข่อย
เพราะว่าก็คือว่ามันปืนไว้แล้วมันอยู่บ่เห็นคือ
ข่อย
ปืนไว้คือ
ส่งไข่เขามื้อเช้านี่
อันกูบ่เห็นกูบ่เห็นมันคืออย่างเงี้ย
ปิ้งปลาอั่นบ่
เออบางมือเช้าว่ามันว่ามันมึงตื่นป่ามันบ่มากู ต้มไข่อีก กินไข่แต่กินไข่ว่า กิน เพราะว่ากินไข่ก็กินไข่
เออกินหยังก็กินไปตัวยาย <laughs> เดี๋ยวข่อยแจงก่อน ข่อยแจงกล่องข่อยก่อนพี่น้องมันสิได้บ่นี่ เอา
เปิดเนื้อกองเขา
เอาเอาก็เปิดกล่องเขาตัวคนสิกินเขา
มันสิเย็น
ข่อยเอาตั้งกล่องเขาแหม
มันสิเย็นบ่
โอ้นี่เงินค่าไข่ดอกเอาไว้ใส่ดอก
หอย
เดี๋ยว
เอาเงินมองไหวบ่
เออ เดี๋ยวห้องก่อน เห็นบ่พี่น้อง เห็นปิงป้าข่อยบ่เห็นอยู่ดอกปิงปลาเข็งแหม
โอ้
โอ้ย
เอาลงจาก
เออ ปิงปลาเข็งปิงปลาเข็ง ข่อยเอาตั้งกองเขาเด้อ หาแนวนั่งก่อนมันก็อยู่ใกล้เถอะผู้ใดเอา
มาบ่
ผู้ใดเอานี่ยับออก
มาไว้ใส่บุญ มานานคือบ่เห็นตัวหนึ่ง ตั้ง จังบ้านหุ่นบ้านหุ่น ว่าสร้างเอาโค พูดไปตัว อ่าเนี่ย
สุดเนี่ย
อ่าบ่เห็น
อืม จับจับ
เก็บปูมาไว้คืออะไรกัน คืออัน โหนะเอาไปไว้คุณแม่แม่แม่มันน่ะ คนสิเก็บไปไหนคนนอกเก็บของหลายคน น้องเขาว่าหามาเหลือตึง นั่งมาแม่ปะ ขอเอาตัวก็ไม่มันดู ตัวต่อ เอาไปมาปะ
โอ้ยโอ้ย แมงวันห้วย คือแมงวันบานนี้หัวเขียวสั่ง
เออ คือมาก
อืม
คือมากว่ะ ขึ้นไปเสาคือบ่เห็น
แมงวันมันหอมปิ่งปากนะ
ไปทำกับว่ามาเลยเพิ่นเพิ่นฟังเองไม่น่าเพิ่น ฟังไม่น่า
อยู่กับไผ
ไปหาอีหมู
อืม
ฟังอีหมู
โอ้ยเขากั้นแห้งเนี่ย ผักสะไล
เออกูก็ว่าให้
ยายเป็นเจ้าเขามาปลูกไว้ข้างในอยู่เด้อผักสะไลนี่ อยู่นั้นมันขี้เหงื่อหลายโพด
เอามันก็ออกไปเอง
อยู่หน้าบ้านเอามาปลูกไว้ในเหงาในบ้านเฮา
กูปลูกไว้บ้านไหนมันออกมา
โอ้ย พี่น้อง เขากั้นแห้งแม่ผักสะไลกับอัน กับโอ้โอ้
ยังไงเก็บไว้ไว้หน่อยๆเรื่องมันพอปั๊มมันเนาะ
อืม โอ้ยแมงวันก็พอแมงวันมานี่ มา ไปละแม่
ครับ
<coughs>
โอ้ยเขาไปหาเลยเด้อ
เออเขามาเสือคือบ่เห็นจักเสือ
ไผล่ะแม่
บ่เคยมาจักเสือ
มาจากบ้านหนองงูเหลือมแม่
โอ้ มาอย่างอ่ะ
อัน อันนั้นพระอาจารย์เพิ่นนั่นเห็น กกดอกทองพันสังอยู่เฮือนลูกสาวบอก
บ่ไหนอ่ะ
นั่นอยู่บนหันนะเพิ่นว่าอันลูกสาวมาหาแม่แม่นอยู่บอก
บ่
บ่มีบ่
บ่ได้มาแล้วบ่เห็น
บ่เห็นบ่เออเฮือนหลังนั้นนะ
เออเออมันไปไสบุญ
บอกแม่อยู่หันเพิ่นคือว่ามาหาแม่
ไผว่า
พวกอยู่หันล่ะ
แม่เปรี้ยวบอกว่า
บ่เห็น
มาไม่ได้กินข้าว
จ้าเอาเลย
มามามาหยังแน่ก่อน
ข่อยสิไปบ้านโนนงามบัดนี้พระอาจารย์เพิ่นเห็นดอกทองพันสังอยู่เฮือนลูกสาวน่ะ
เพิ่นอยากได้
เออมันจะได้
เพิ่นอยากได้
ใครจะไปเอาให้
บ่อันคันเจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ก็จักสิว่าจังไดเนาะ
เออเฉพาะของบ้านบ่อยู่
เนาะ เออเจ้าของบ้านบ่อยู่ไปแวะเฮือนเพิ่นแล้วไปหาแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮือนแม่เพิ่นข้อยก็เลยมาแวะ
อันผู้นี้เขาอยู่ทงมันปลูกคอกท้องพันจางแม่ก็บ่ได้มาปลูกเขาเขาเขามันผูกไปใส่กระไผ่เขาบ่ฮู้
นั่นล่ะ
อืมเขาเขาปลูกไว้ของเขาบ่
มันอยู่ในบ้านมั้งไปเฮือนแม่จักนั่นล่ะ
บ่ฮู้เนาะอาจารย์ก็บ่เป็นหยังดอกขนาดเด็กบัดหาลบมามื้อแลงจังค่อยสิแวะอีก
อืม เออเออไปหาพ่อเพิ่นเนาะ
จ้าแม่
อืมไป
จ้า มันหามาขอเพิ่น
อืมอืม
พระอาจารย์เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดยา
เออแม่อยู่คอย
เออท่องพันชังนั่น
คอยแม่จะถามแม่ก็สิ
เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองงูเหลือม
โอ้อันว่าหัน กูไม่ใช่
เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นอยู่ในรถล่ะ
อืม
อัน
จ้า
เพื่อน
<coughs> กับผู้มันน้องเหลือมนั่นบ่ที่อันเฮาไปเผาอันพ่อใหญ่อันน่ะ
พ่อใหญ่อันนั้นบ่พ่อใหญ่โฮม
เออ กับพี่น้อง
เออพ่อใหญ่โฮมเพิ่นอยู่บ้านเหนือ
โอ้คนละวัดแม่นบ่
คนละวัดตัวนี้อยู่บ้านใต้
อ่ะ อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ได้ไปเผารวมรวมกันนั่นล่ะ
เออเออเออ
เออก็อ้าวคือกัน
บ่
อืมน้อง
พ่อใหญ่โฮมนั่น
อืม
เออเออข้อยก็ได้ไปเบิ่งไปเฮ็ดไปหยังซอยเพิ่นอยู่
โอ้ยคอยบ่ได้ไปดอกคอยไป
อืม
เฮ็ดโรงทานโรงหยังซอยเพิ่นอยู่
เออ
ไปอันเจ็บเจ็บขาไปบ่ได้พุ่นอยู่ชลบุรีพุ่น
จ้า โอ้ จ้า เดี๋ยวกลับมาเพิ่นจะว่าสิแวะใหม่น่ะเดี๋ยวเพิ่นอยู่เนาะ
เออบ้านนี้เจ้าก็เลี้ยวเบิ่งเฮือนข้างนั้นหาเขาอยู่ก็มีคือกันเลาะทางออกไป
อ๋อเออเออเออบ่เป็นหยังแม่
คันคันอันบ่ได้ก็จังแวะเด้อ
จ้าเดี๋ยวลงมาก่อน
อืม
ใส่แว่นเบิ่งเวลาก่อนพี่น้อง <coughs> อืม โอ้ย
โอ้เขาแลนทางนี้บ่เขาแลนไปทางนี้ น่าจะ
โอ้ยเขากันแห้งพี่น้อง ปลาเข็งกับตำบักถั่ว ยายข่อยกินข้าวก่อน ข่อยข่อยมาสาข่อยไปทำเฮ็ดเวียกอยู่ไปส่งไข่ส่งปลาเขามื้อเช้าเนี่ย ทั้งวันหลายแฮง
หาวิธีใช้ตัวเอง
กินข้าวก็บ่ได้อยู่ซื่อๆไว้แมงวันหลายแฮง ปลาเข็งอ้วนๆเนี่ย ปลาเข็งเลี้ยง แซ่บ แซ่บกว่าปลาเข็งหน้าพุ่นเด้อมันมีเนื้อ มันดีคือหยังเนี่ย ข้อยขายโลละร้อย เบิดละละ <coughs> พี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่แล้วเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยช่องยายเพ็ญบ้านสวน สวัสดีค่ะ